ตอนนี้เราก็ผสมแป้งกับ น้ำ เข้าด้วยกันนะคะ ให้กลายเป็น
โอริโอ
ให้กลายเป็นกาวแป้งค่ะ เราใช้แป้งมันสำปะหลังนะคะ นี่ค่ะ
โอ้โอทำมายากลอะไรให้ดู
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะทุกคน
ไปทำ
กระถางต้นไม้
กระถางจากกากกาแฟค่ะ ก็คือเหนียวมาก อุ้ย
แข็งมากมึงดู
ปรึกษากันหรือเปล่า
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
มันคือมายากล เลือกค่ะ
ตอนนี้เราก็มาเริ่มทำกันแล้วนะคะ
ดูนะลูกมันเป็นแป้งค่ะ แล้วมันก็กลายเป็นน้ำแบบเดิมค่ะทุกคน
ตอนนี้เรากำลังจะต้มกาวแล้วนะคะ นี่ค่ะเราเปิ
เฮ้ยเราเร็วดิ
ดแก๊สแล้วมีไฟแล้วโอ้เบอร์
เฮ้ยอย่าไปใกล้
ตอนนี้เราจะคนแป้งแล้วนะคะนี่ค่ะ
นี่ค่ะทุกคน
แล้วเราก็จะคนนะคะ
มึงรีบคนเดี๋ยวแป้งไหม้
โอ้ย
เอาน้ำใส่น้ำใส่
เพื่อเราได้ซื้อแป้งอีกหนึ่ง นี่ค่ะทุกคนหลังจากผสมกาวกับกากกาแฟที่ตากแห้งแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาไปลงพิมพ์กันนะคะ
แอบร้อนนะ
โคตรร้อนอะ ทำในถุงมือดีไหม
เยี่ยออม อุ้ยกูพูดใส่ในวิดีโอด้วย ออมสัตว์